วันนี้พลอยนะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การที่พลอยไป work and travel ที่ America นะคะพลาดไม่ได้เลยก็คือพลอยจะมีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ คนนั้นก็คือ Hi สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไหนแนะนำตัวหน่อยสิตัวเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อในวงการก็คือคลาร่าค่ะ
คลาร่า
เราเป็น bedmate กันตอนที่อยู่ที่ Reno เป็นสาว Habitat Girls
Habitat Girls นะทุกคนก็คืออารมณ์แบบแชร์ห้องด้วยกัน แล้วก็นอนเตียงเดียวกันนะคะทุกคน
อุ๊ยฟังดูขนลุกอะ
<laughs> แก แล้วเราก็จะมาแชร์กันนะว่าตำแหน่งที่เราทำงานแล้วก็โรงแรมคาสิโนอะไรเป็นยังไงนะคะอย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าพลอยกับคลาร่าเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนอีก2คน
ใช่
ได้เลือกอยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็เราไปเมือง Reno รัฐ Nevada นะคะ ซึ่งโรงแรมของเราก็ชื่อ
Harrah's Reno นะคะ แต่ว่าคน local เนี่ยจะเรียกว่า Harrah's Reno
อุ้ยความรู้อะแกความรู้
มีคลาสมีคลาส
อะคะคือพลอยอะทำเป็นตำแหน่งแบบร้านอาหารจีนนะแก ซึ่งเป็นแบบ attendant
你好你好
นี่ <laughs> นี่เอามา ไทยกวนเหรอ <laughs> โอ้ฉันพูดภาษาจีนไม่ได้ไงแก
อืม
แล้วคาร่าทำตำแหน่งอะไร
เป็น spa attendant ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ
อ๋อ spa
มีเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็บาร์เทนด้วยนะคะ
Oh my god
ดีไหมด
น่าอิจฉาดูดิแบบแกรู้แล้วแกรู้ไหมว่า
ี
เงินน่ะเท่ากัน
แน่นอน
แต่งานนี้สบายกว่า
ทิปไม่เท่ากันนะจ๊ะขอบอก
แกพูดแล้วเครียดอ่ะ ส่วนตำแหน่งของพลอยนะทุกคนมันก็ <laughs> เป็น attendant ที่แบบทำทุกอย่างแล้ว จริงๆ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วในร้านอ่ะ จริงๆ คือ cashier
อือหือ
stocker ช่วยเชฟเตรียมอาหาร prep cook
อือหือ
butler server ทำทุกอย่างในร้านทุกคนแล้วแบบ เฮ้ยแก มันไม่ได้มีใน job description ที่แกบอกมา คุณหลอกดาว <laughs> คุณหลอกดาวก็คือคุณหลอกดาวโอ้แล้วก็คือ
โดนแกล้งอ่ะสงสาร
จริงแก โอ้นั่นแหละแก แล้วก็คือตำแหน่งพลอยก็จะอารมณ์แบบเป็นร้านอาหารจีนเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ลูกค้าแบบ <laughs> กูร้องโอ้แต่ก็ พลอยอะมีปัญหากับเชฟด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพลอยจะมาเล่ารายละเอียดทีหลังเว้ยส่วนตำแหน่งคาร่าล่ะ
ทีนี้ก็มาถึงตำแหน่ง Spa Attendant คือจริงๆแล้วที่ฮาร่าเนี่ยจะมีสปาที่ชั้น5จะมีทั้งสปา มีทั้ง pool มีทั้งเป็นเหมือน pool bar ก็มี แต่ว่าตำแหน่งที่ทำก็เหมือนเป็น front ของสปา แล้วเราก็เหมือนแบบมีหน้าที่เช็คอินลูกค้าทำเอกสาร มีทำเอกสารด้วยแก ต้องนับสต็อกใช่
ออฟฟิศเวอร์
นับสต็อกทำแบบ report มีการใช้โปรแกรม POS เป็นโปรแกรมเหมือนแคชเชียร์ประมาณนั้น แล้วก็มีตอบอีเมล มีสั่งของแบบแก งานออฟฟิศมาก
แก แกทำไมมันรู้ดีกว่าฉันวะเออแล้วไงต่อคะแล้วเป็นไงอ่ะ
อืม อ่ะเสร็จแล้วบางวันก็จะมีไปช่วยที่บาร์ข้างนอกไปชงเหล้าไปกดเหล้าก็แดกไม่ได้
อืม อ้าวเออใช่เขาไม่ให้กิน
<laughs> เออแล้วก็มีไปเสิร์ฟด้วยนั่นแหละส่วน
อืม
บอกเลยนะว่างานเนี้ยชอบที่สุดคือ pool หุ่นดีทุกคน แล้วก็นอกจาก pool ที่มีผู้ชายแบบฟิตฟิตแล้วเนี่ยนะแล้วมันก็จะยังมีฟิตเนสเว้ยแกแล้วแบบผู้ชายแบบ <coughs> โอ้โห
โอ้ยแซ่บอะแอบแซ่บอะ
ใช่แต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับการที่ว่าเวลาฟิตเนสปิดเนี่ย ถ้าลูกค้าวางของไว้เละระเกะระกาแบบของแบบไอ้พวก rack ไอ้เขาเรียกอะไรนะ บาร์อะไรอย่างเงี้ยแบบ10-20โลเนี่ยเราก็ต้องแบบยกไปเก็บ40โลก็มีแกต้องจัดทุกอย่างเว้ยโคตรเหนื่อย อืมแล้ว noodle bar ล่ะมีงานใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ทุกคนมันไม่คือ noodle bar ร้านอาหารจีนอะมันไม่ได้แค่แบบใช้กำลังการสต็อกของยก
อืม
นู่นนี่นั่น <laughs> คุณใช้กำลังสมองเพลียจิตมากทุกคนคืออย่าให้พูดเออมันก็อารมณ์แบบ เจอแต่คนแบบปวดหัวลูกค้าเรื่องมากเชฟขี้โมโหวีนเป็นว่าเล่นเลยแกเออเครียด
อืม